สวัสดีครับทุกคนวิดีโอนี้นะครับอยากจะมาตอบคำถามสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยแล้วก็อยากรู้กันมากๆนะครับนั่นก็คือการที่เราจะเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าเป็น Developer เนี่ยนะครับเราควรรู้กี่ภาษานะครับอ่าซึ่งจะเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยมักจะมีหลายๆคนแล้วก็น้องๆถามมาบ่อยมากๆนะครับวิดีโอนี้ก็เลยอยากจะมาพูดว่าหลักๆเนี่ยคือควรรู้กี่ภาษานะครับอ่ะจริงๆก็มาดูกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู ทรี สคูลส์ ดอท คอม นะครับอ่ะให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างตามนี้นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนเข้ามาที่เว็บเนี่ย ทุกคนจะเห็นนะฮะว่ามันจะมีภาษาเยอะมากๆนะอ่ะลองมากดดูที่ tutorials นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันมีเยอะมาก ทีเนี้ยหลายๆคนเนี่ยที่กำลังอยากจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะมีความสงสัยมีความสับสนว่าอ้าวแล้วสรุปมันใช้ภาษาอะไรดีในการเรียนรู้นะครับ จริงๆอ่ะถ้าพูดง่ายๆเลยนะครับ จริงๆถ้าทุกคนอยากจะเริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยภาษาอะไรก็ได้นะครับอ่ะอาจจะเริ่มจาก Python นะครับ เริ่มจาก Java C C plus plus C Sharp หรือว่า JavaScript อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งภาษาแรกเนี่ยไม่ต้องไปกังวลมากเออเห็นหลายคนจะกังวลว่าเลือกภาษาอะไรดี จริงๆไม่ต้องไปคิดมากเลย เพราะว่าถ้าเรามีพื้นฐานภาษาใดสักตัวหนึ่งเนี่ยเราจะไปต่อยอดได้ง่ายนะครับ โอเคนะ ก็ภาษาไหนก็ได้เลือกเลยเป็นภาษาแรกนะครับอ่ะทีนี้นะครับผมหลังจากที่เรามีพื้นฐานแล้วนะครับ สิ่งที่คนอยากจะรู้ก็คือแล้วเราควรรู้กี่ภาษาใช่ไหมเออเพราะว่าบางคนรู้สึกว่าการที่เรามีความรู้ภาษาเดียวเนี่ยคือรู้สึกว่าเหมือนแบบมันไม่อุ่นใจ เพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราจะต้องเจองานหลายประเภทใช่ไหมนะครับ แล้วก็มันอาจจะได้ใช้เทคโนโลยีหรือว่าก็คือภาษา programming เนี่ยหลายภาษานะครับ จริงๆสำหรับผมเองนะก็คือขั้นต่ำเนี่ยควรมีสัก สาม ภาษาที่เราสามารถที่จะเขียนได้นะครับ จริงๆอ่ะต้องพูดก่อนว่าพื้นฐานแต่ละภาษาเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะครับ อย่างเช่นการสร้างตัวแปร การสร้างฟังก์ชันอะไรพวกเนี้ยนะครับ if else for loop นะครับ array อะไรพวกเนี้ยคือตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นฐานที่เราต้องเข้าใจอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องถัดมาก็คือ syntax นะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูตรงนี้นะครับนี่อ่ะมาดู syntax แต่ละภาษานะครับอ่าจริงๆเดี๋ยวผมเข้าไปเว็บอีกเว็บหนึ่งดีกว่าอ่าโอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวใช้เว็บนี้นะในการเปรียบเทียบภาษาแต่ละตัวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ก็ใครอยากจะเข้ามานะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ไอ ดี อี ดอท วันแลง ดอท ไอ โอ นะครับอ่าทีนี้ทุกคนมาสังเกตนะนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวมันเล็กไปหรือเปล่าแต่น่าจะมองเห็นกันอยู่นะครับอ่ะโอเค ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีภาษาต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ อย่างเช่น Perl Ruby C plus นะครับ C Sharp พี เอช พี Swift Go Java Python JavaScript นะครับ ตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าแต่ละภาษาเนี่ยก็คือมันจะมีความต่างกันที่ syntax เห็นไหมอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับ Perl อ่ะเวลาเราจะอ่าพิมพ์ hello world ออกมาใช่ไหมครับ เขาก็จะมีการใช้ print อ่ะก็จะมีการ use strict use warnings แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน print นะครับ โอเค ถ้าเป็น Ruby ก็ใช้ puts นะครับอ่าเห็นไหม ถ้าเป็น C plus plus ก็ตามนี้เลย เห็นไหมฮะ C Sharp พี เอช พี Swift นะครับ เนี่ย คือแต่ละภาษาเนี่ยมันจะมีความต่างกันตรงนี้ก็คือเรื่องของ syntax นะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเราก็แค่ไปทำความคุ้นเคย ไปทำความเข้าใจใหม่แค่นั้นเองนะครับ แต่พื้นฐานเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับอ่ะก็ตามนี้นะครับ จริงๆเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปว่า ถ้าเราอยากจะมาเขียนโค้ดเนี่ยหลักๆก็คือควรมีสักประมาณ สาม ภาษาเป็นขั้นต่ำนะครับ ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมาทำเว็บใช่ไหมอ่ะหลักๆที่ทุกคนจะได้เรียนรู้เลยนะครับ ก็คือจะมี เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript อ่ะอันเนี้ยสามตัวและ สาม ภาษานะครับ แต่จริงๆไอ้ เอช ที เอ็ม แอล กับ ซี เอส เอส เนี่ยมันอาจจะไม่ได้อ่าไม่ได้ใช่ภาษา programming นะครับ แต่ว่าก็คือเราจะได้เรียนรู้ สาม ตัวนี้นะครับ แต่ทีนี้อ่ะถ้าเราจะมาเป็น web developer เนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ทำเว็บเนี่ยนะครับ ก็คืออาจจะเพิ่มเติมอย่างเช่นอ่ะเป็น พี เอช พี อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เอส คิว แอล นะครับอ่าภาษา เอส คิว แอล เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เอส คิว แอล ก็คือมันจะเป็นภาษาที่อ่ะตรงนี้นะครับ เอาไว้จัดการกับข้อมูล อันนี้สำคัญมากนะครับ ก็เมื่อกี้นี้ที่พูดมาอ่ะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ขึ้นมา ก็คือจะมี สาม ภาษานี้ก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะต่อยอดด้วย อาจจะเป็น พี เอช พี นะครับ ก็คือ back end ใช่ไหม แล้วก็ เอส คิว แอล นะครับ อ่า เห็นไหมนะครับ แล้วก็อาจจะมีภาษาอื่นๆ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเรียนรู้นะ ก็อาจจะเป็น อ่า ถ้า ถ้าเป็นทาง JavaScript ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Node.js นะครับ แต่จริงๆ Node.js เนี่ยมันไม่ใช่ภาษานะ แต่มันคือ JavaScript Runtime Environment นะครับ ที่ทำให้เราสามารถเขียน JavaScript ทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้ อันนี้ก็แนะนำให้เรียนนะครับ เพราะว่าก็จะได้ใช้นะนะครับ อ่า ทีเนี้ยนะครับก็ในส่วนของ front end อ่ะ ก็จะมีอย่างเช่น library หรือว่า framework ก็ React เจ เอส Next เจ เอส Vue เจ เอส Angular นะครับ อะไรพวกนี้นะเนี่ย เราก็อาจจะเรียนรู้สักตัวหนึ่งก็ได้ ผมก็แนะนำ React เจ เอส กับ Next เจ เอส นะนะครับผม หรือจริงๆจะเป็นตัวไหนก็ได้แล้วแต่ว่าทุกคนอยากจะเรียนรู้ตัวไหนนะครับ เพราะว่ามันก็ดีเหมือนกันหมดนะนะครับอ่ะก็นี่แหละนะครับ คือหลักๆ สาม ภาษาแล้วก็อาจจะต่อยอดเนี่ย พวก อ่าทางฝั่ง back end แล้วก็ภาษาที่เอาไว้ใช้ในการจัดการข้อมูล ทีเนี้ยเราก็จะเห็นว่าก็คือจะมีหลักๆประมาณ ห้า ภาษาแหละเออห้าถึงหก ภาษานะครับผม จริงๆประมาณเนี้ยก็คือโอเคแล้วนะนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นภาษาพวกอ่าเขาเรียกว่าภาษาโปรแกรมเชิงวัตถุอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็น โอ โอ พี อย่างเงี้ย มันก็จะมีอย่างเช่นอ่ะเป็น Python เป็นอ่า Java อะไรพวกนี้ครับ เป็น C Sharp อะไรพวกเนี้ยเออนะครับ ก็นี่แหละเป็นภาษาที่ทุกคนก็อาจจะไปเรียนรู้ต่อยอดได้นะครับอ่าโอเคนะนะครับผม เนี่ยคือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเรียนทุกภาษานะครับ เออหลายคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็คือจะมีความสงสัยและมาถามผมบ่อยว่าเนี่ยอ่าเป็นไปได้ไหมที่ผมอยากจะเรียนทุกภาษาจริง ๆ ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าคือมันก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยเราก็จะได้ใช้ภาษาที่เราจะได้ใช้ในการทำงานนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเทคโนโลยีเป็น library อะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็อย่างที่พาทุกคนมาดูเนี่ยนะครับ ก็จริงๆอ่ะถ้าพูดถึงแบบในการทำเว็บเลยนะ ก็จะมีหลักๆตามนี้แหละนะครับ ก็คือ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript นะครับมี Node มี พี เอช พี มี เอส คิว แอล นะครับ แล้วก็อย่างเช่น library เนี่ยก็จะมีแบบ React เจ เอส Next Vue อะไรพวกนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นสายอื่นอย่างเช่นอ่ะแบบอ่าใครที่เป็น data scientist นะครับอ่าเป็น data engineer อะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ Python นะครับ หรือแบบสาย Java C Sharp อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทงานของของอ่าแต่ละคนด้วยนะครับอ่าก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ตรงนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับผมสรุปนะก็คือการรู้ภาษา programming หลาย ๆ ภาษาเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถทำงานในโปรเจกต์ที่หลากหลาย แล้วก็ปรับตัวตามเทคโนโลยีใหม่ ๆ ได้ง่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอยากจะทำงานแบบไหน ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะมาเขียนเว็บเนี่ยก็ตามที่แนะนำเลยก็จะมีแบบหลักๆ JavaScript นะครับเออ พี เอช พี Node.js อะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็นี่แหละนะครับเป็นภาษาหลักๆนะครับที่ทุกคนควรรู้นะนะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ